สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มีหลายท่านถามมานะครับ บอกว่าในการหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำ หรือทำน้ำหมักชีวภาพเพชรน้ำหมักชีวภาพนั้น สารเลี้ยงซุปเปอร์พอดอสองบ่มี อี เอ็ม ก็บ่มีใส่หัวเสื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แทนได้บ่เพราะว่าหมักด้วยเดินเฮือนหลายๆว่าซั่น นะครับมันสิได้ประสิทธิภาพคือเอา อี เอ็ม มาหมักบ่เอา พอดอสองมาหมักบ่ว่าซั่นนะครับ อ่ะเพิ่นถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะหลายท่านถามมาอยู่ดอกนะครับถามมานะครับก็ตอบไปแน่แล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้จะมาเฮ็ดคลิป อ่า บอกพี่บอกน้องว่ามันได้หรือบ่ได้นะครับ ถามมันได้ได้แบบใดถามบ่ได้บ่ได้แบบใดนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับพี่น้องเอาอันแรกเขาต้องคุยกันสักวันจุดประสงค์ในการหมักนะครับพี่น้องพี่น้องเฮ็ดน้ำหมักอันนั้นอันนี้นี่นะครับมีจุดประสงค์อยู่สองอย่างเนาะหมักอันแรกก็คือหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์ จะได้ละหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์นี่พี่น้องนะครับอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณจุลินทรีย์หลายๆพี่น้องเนาะส่วนจะเป็นปุ๋ยหรือบ่เป็นปุ๋ยไม่เกี่ยวคือจุดประสงค์หลักก็คืออยากให้มีจุลินทรีย์หลายๆนั่นเองนะครับเอิ้นว่าหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์นะครับ ส่วนหมักอันที่สองนะครับพี่น้องอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากเปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับ อันนี้หมักลักษณะที่สองก็คือหมักเพื่อเอาปุ๋ยนะครับพี่น้องเนาะนะครับให้จุลินทรีย์มาย่อยย่อยสลายพวกเศษอาหารย่อยสลายเศษปลาย่อยสลายเศษผลไม้ ให้กลายเป็นปุ๋ยบ่เนี่ยให้มันปล่อยปุ๋ยออกมานะครับให้มันได้ปุ๋ยหลายๆว่าถ้าให้มันได้ธาตุอาหารพืชหลายๆอันนี้เอิ้นว่าหมักเพื่อเอาปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับจะมีสองหมักเด้อพี่น้องได้อหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์กับหมักเพื่อเอาปุ๋ย อันในกรณีที่พี่น้องถามมาหมักเพื่อเอาปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิ <coughs> เฮาบ่มีจุลินทรีย์ อี เอ็ม บ่มี สารเร่งซุปเปอร์พอดสองใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแทนได้บ่นะครับ จริงๆก็ตอบไปแล้วว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะครับเขาจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเขาไปอยู่ในดินนะครับพี่น้องเมื่อเขาลงไปอยู่ในดินแล้วนะครับการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปย่อยสลาย พวกเศษผักเศษปูเศษปลาเศษอาหารเศษหยังนะครับ คุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาเขาบ่เก่งปานนั้นนะครับพี่น้องที่กินก็ย่อยได้อยู่ดอกแต่หากประสิทธิภาพบ่ดี นะครับพี่น้องประสิทธิภาพบ่ดีเพราะว่าอาหารที่เขากินนะครับ อาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะมันบ่แม่นแป้งพี่น้องแต่มันไปกินโปรตีนอ่ากินก๊าซนะครับก๊าซไข่เน่าก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับพี่น้องแล้วก็กินโปรตีนที่อยู่ในเนื้อสัตว์ที่เขาเอามาย่อยอยู่ในไข่นั่นเองครับพี่น้องให้เขาไปย่อยเศษผักเศษหญ้าย่อยกากน้ำตาลน้ำเตยซึ่งมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลนั้นเขาทำงานได้บ่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในการหมักลักษณะนั้นที่มีแป้งมีน้ำตาลอยู่น้ำนะมันมีความเป็นกรดสูงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาอยู่บ่ได้นะครับพี่น้องเขาบ่มัก นะครับเพราะว่าไอเอาน้ำสังเคราะห์แสงไปวัดค่า พี เอช อยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับก็คือเป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆที่เขาอยู่ได้ดีนะครับเขาจะเริ่มเติบโตได้ดีถ้าเป็นกรดเนี่ยเขาจะบ่เจริญเติบโตเลย หรือนักๆเขาก็อาจจะตายได้นะครับ จุลินทรีย์ที่เขาแนะนำในการหมักลักษณะนั้นนะครับไม่หมักลักษณะที่พี่น้องถามมาพวกเศษอาหารเศษปลาเศษปู นะครับพวก พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับจุลินทรีย์ที่เขาแนะนำก็คือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ในการย่อยสลายดีเป็นพิเศษนะครับ บ่ว่าจะเป็นย่อยสลายโปรตีนย่อยสลายไขมันย่อยสลายเศษก้างเศษกระดูกต่างๆนะครับพี่น้องซุมนี้มีความสามารถเก่งในการย่อยสลายลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้ทนความเป็นกรดสูง นะครับจะ ความเป็นกรดสาม ลักษณะความเป็นกรดสามหรือสี่เนี่ยเขาอยู่ได้สบายนะครับเพราะว่าในจุลินทรีย์กลุ่มนี้ปกติเขาก็ผลิตกรดอยู่แล้วนะครับ เขาจึงแนะนำให้ใส่สารเร่งซุปเปอร์พอดสองกับเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ได้รับการคัดขึ้นมาแล้วว่ามีประสิทธิภาพในการย่อยสลายพวกขยะลักษณะนี้นะครับ ขยะที่เว้าในนี่ก็คือพวกเศษอาหารเศษกุ้งเศษปลาเศษหอยเศษผักเศษผลไม้นะครับพี่น้องนะครับจุลินทรีย์กลุ่มสารเร่งซุปเปอร์พอดสองนี่หรือ อี เอ็ม นี่มีความสามารถในการย่อยสลายกลุ่มนี้อยู่แล้วแล้วก็มีความทนความเป็นกรดสูงนะครับ เพราะว่าอยู่ในสารเร่งซุปเปอร์พอดสองนี่มีจุลินทรีย์อยู่ห้าสายพันธุ์ที่เจ๋งๆที่ ย่อยแบบมีประสิทธิภาพนะครับบ่ว่าจะเป็นยีสต์เนาะพี่น้องเนาะยีสต์นี่ก็คือเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์บ่พี่น้องนะครับเฮาหมัก เศษอาหารหมักไอ้ผลไม้หมักนั่นนี่แรกๆมันจังจะมีกลิ่นห้อยๆขึ้นมาคือเหล่าโท นะครับต่อมาจะเป็นยีสต์แล้วก็จะเป็นแบคทีเรียประเภทที่ผลิตกรดน้ำส้มมานี่ ผลิตกรดแลคติกขึ้นมาให้มันเปรี้ยวๆเพื่อให้กรดตัวนั้นไปดึงเอาธาตุอาหารที่อยู่ในวัสดุหมักออกมาบ่ว่าจะเป็นเศษอาหารเศษผลไม้เศษปูเศษปลานะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็มีแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในการย่อยสลายโปรตีนนะครับพี่น้องย่อยสลายโปรตีนที่อยู่ในเนื้อปลาในกรณีที่เอาปลาหมักเนื้อปลาเนื้อหอยเนาะ แล้วก็ในเนื้อปลามีไขมันนะครับในเนื้อหอยมีไขมันก็มีแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายไขมันได้ดีนะครับพี่น้องเขาจับมาร่วมกันไว้อยู่ในจุลินทรีย์ซองเดียวนั่นก็คือสารเร่งซุปเปอร์พอดสองหรือ อี เอ็ม ที่เป็นน้ำนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสลาย สารอะนินทรีย์ ฟอสเฟตก็คือย่อยสลายแร่ฟอสเฟตที่อยู่ในรูปที่บ่เป็นประโยชน์กับพืชให้กลายเป็นให้กลายเป็นประโยชน์กับพืชนะครับ จากพืชเอาไปกินบ่ได้ก็ย่อยให้กลายให้พืชเอาไปกินได้นะย่อยให้กลายเป็น สารอาหารที่อยู่ในรูปที่พืชเอาไปกินได้นะครับฉะนั้นการหมักลักษณะนี้เขาเอิ้นว่าหมักเอาปุ๋ยนะครับเพราะมีจุลินทรีย์หลายตัวซอยกันย่อยเด้ มึงย่อยแน่กูย่อยแน่ตัวนั้นย่อยแน่ตัวนี้ย่อยแน่สุดท้ายมากอะน้ำที่ได้ออกมากะประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่จุลินทรีย์ กลุ่มสารเร่งซูเปอร์พอดสองนี่ย่อยออกมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับค่าความเป็นกรดกันอยู่ประมาณสามหรือสี่นะครับ ความเป็นกรดเข้มข้นเด้เปรี้ยวจี๊ดเลยเด้นี่ นะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ในลักษณะเปียกๆเนาะพี่น้องเนาะความชื้นสูงซึ่งนี่ก็บ่ย่านย่อยดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องการอากาศนะครับพี่น้อง บ่มีออกซิเจนก็ย่อยอยู่ได้นะครับทำงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะนะครับเขาจึงแนะนำว่าให้เอาจุลินทรีย์กลุ่มนี้ละกลุ่ม อี เอ็ม หรือสารเร่งซุปเปอร์พอดสองนี่ไปย่อย วัตถุดิบในลักษณะเปียกๆแบบที่พี่น้องถามมาเนี่ยว่ามักอันนี้นะครับอีกแค่นึงนะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับเขามีความสามารถในการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาสกัด แร่ธาตุต่างๆออกจากวัตถุดิบอีกทีนึง จุลินทรีย์ส่วนนั้นก็คือยีสต์นั่นเองนะครับ ยีสต์นี่นะครับมีความ ทนทานในสภาวะเป็นกรดสูงขึ้นกันนะครับว่าง่ายคือซุ้มนี่มักสมว่าเถอะนะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้มักสมบ่ย่านสมว่าเถอะเห็นสมในเลียปากใส่รวบๆนะครับฉะนั้นเขาจึงมีความสามารถในการย่อยสลาย วัตถุหมักในลักษณะนั้นได้นะครับส่วนอาหารที่เขากินส่วนมากก็จะเป็นพวกแป้งและน้ำตาลซึ่งในการหมักเขาก็จะใส่กากน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่แดงน้ำตาลใส่ธรรมดาลงไปน้ำอยู่แล้วนะครับ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเพิ่นนี่เห็นสมนี่บ่ได้ได้ขี้เหี้ยขี้ห้วยนี่บ่ถือกับสมมาเถอะฉะนั้นมันบ่มักความเปรี้ยวพี่น้องนะครับ บ่เชื่อพี่น้องลองเอาน้ำมะนาวลงใส่ไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาตักผ้าเจ้าขวดเนี่ยบีบน้ำมะนาวใส่ไปจัก สองสาม ช้อน บ่เกินอาทิตย์นึงครับจืดเข้าจืดเข้าตายเบิดเลยนะครับคนใจสะทุงลองมึงแล้ว แต่ว่าหาว่าจะเอามาโซ่อยู่ นางเอกเขาเอาไปหดผักเสย <laughs> นะครับ นะครับกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันบ่มักสมพี่น้องนะครับมัน ดำรงชีวิตได้อยู่ได้ในสภาวะที่ เป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆนะครับอีกอย่างหนึ่งประสิทธิภาพในการย่อย วัตถุดิบในลักษณะเปียกๆเละๆสั่นก็สู่ อี เอ็ม สู่สารเลี้ยงซุปเปอร์พอดสองบ่ได้นั่นเองนะครับพี่น้องท่านท่านที่ถามมาว่าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแทน อี เอ็ม ได้บ่ก็ตอบได้เลยว่า ใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถึงจะเอาไปใส่นะครับประสิทธิภาพในการย่อยก็สู่ อี เอ็ม บ่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะทำงานดีเมื่อเขาอยู่ในดินนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อเขาอยู่ในดินนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะทำงานดีเมื่ออยู่ในสภาวะ ความชื้นสูง ก็เป็นกรดสูงนะครับนั่นก็คือ อี เอ็ม นั่นเองหรือสารเลี้ยงซุปเปอร์พอดสองนะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้คงจะเข้าใจได้บ่เนี่ยอย่าไปหลงใส่ได้พี่น้องเด้อผู้บางท่าน ใส่ไปแล้วก็น้ำหมักเหม็นอุบาทอุบายท่านบ่เหม็นจะได้แต่ตัวนี้ก็เหม็นพอแห้งแล้วเนาะนะครับ มันบ่สามารถกำจัดกลิ่นเหม็นได้ในลักษณะนั้นนะครับพี่น้องคือเอาไปไว้จังสั้นล่ะเขาทำงานบ่สะดวกนะจักสมจักเปรี้ยวจักขมจักคืนจักเผ็ดจักหื้นมีเบิดสังเคราะห์แสงอยู่บ่ได้ตัวบ่คือซุมนี้เด้ซุมนี้ซุปโสตายนี่อยู่ได้ทุกสถานการณ์นะครับพี่น้องเอ้าฉะนั้นในการหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำแต่ละเทื่อให้พี่น้องใส่สารเลี้ยงซุปเปอร์พอดสองหรือใส่ อี เอ็ม เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อหรือจุลินทรีย์จุลินทรีย์นอกกล้วยก็ได้นะครับถ้ามีนะครับหรือถ้าบ่มีจริงๆก็นมเปรี้ยวก็ได้นะครับ จุลินทรีย์ซุมนี้เขาเขาทนอยู่ในสภาพก็เป็นกรดได้ดีนะครับพี่น้องหรือถ้าบ่มีหยังจักอย่างเลยก็ขอให้เติมแต่กากน้ำตาลหรือน้ำตาลซื่อๆกับวัตถุหมักวัสดุหมักกับพ่อแล้วก็เติมน้ำลงไปพ่อท่วมเท่านั้นนะครับพี่น้องปิดไว้เดี๋ยวจุลินทรีย์ในธรรมชาติเขาจะค่อยๆค่อยเข้าไปย่อยเองนะครับอย่าไปเทตัวนี้ใส่ได้พี่น้องได้ทิมแน่นอนได้เนี่ย <laughs> นะครับ สรุปแล้วก็คือใส่แท่นกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆแจ้งพ่อกันไหมนะครับพี่น้องนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ประโยชน์เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอเป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ